สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ นะวันนี้เช้าจริงๆวันนี้เป็นเช้าแรกของปีนี้ที่จะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าวันนี้ผมตื่นสายละ <laughs> พอดีตั้งใจตื่นเหมือนกันครับแต่ว่าเมื่อคืนงาน ก็จะเสร็จกับตี 2ครับท่านผู้ชม เลยทำให้ ตื่นมา ไม่น่าจะทันพระอาทิตย์ขึ้นครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีทะเลหมอกนะไปบรรยากาศที่น่าจะเป็นยังไงที่แน่ๆวันนี้จะไม่พาไปม่อนสนนะครับแต่จะพาไป คิดถึงบรรยากาศเก่าๆตรงจุดชมวิวบ้านขอบด้งนะครับว่าที่น่าจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ โอเคครับท่านผู้ชม ขนาดตอนนี้6 โมงยังไม่ครึ่งเลยนะท่านผู้ชม ไม่ทันจริงๆพระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่ตี 5:30นะท่านผู้ชม มันตื่นไม่ไหว <laughs> เรา เดินไปข้างในดีกว่าครับ ชมบรรยากาศ ไม่รู้ว่าข้างในจะมี ทะเลหมอกให้เราได้ชมหรือเปล่านะแต่ว่า ก็ต้องลองไปดูครับเพราะว่าเราไม่ได้มาจุดนี้ นานแล้วนะ ทางก็ จะประมาณนี้นะครับทางเข้านะ จุดชมวิวบ้านขอบด้ง ไปชมบรรยากาศด้านในกันดีกว่าครับตามมา ซึ่งได้บรรยากาศดีครับดูเสียง ฟังเสียงของ แมลง ไม่รู้ว่าตัวอะไรบ้างเนาะ ดังระงมเลยฟังดูฮะ มันได้บรรยากาศมากๆเลย ไปครับไปชมบรรยากาศด้านในกันดีกว่าเนาะไป โอเคครับท่านผู้ชม เรามาถึง เป็นที่เรียบร้อยละ พระอาทิตย์ขึ้นอยู่โน่นแล้วท่านผู้ชม พระอาทิตย์ขึ้นเร็วจังไม่รอกันเลยเนาะ อุตส่าห์ตั้งใจมาถ่าย แหม ไม่ทันเลยอ่ะ <laughs> โทษพระอาทิตย์หรือว่าโทษ คนมาถ่ายเนาะ บรรยากาศวันนี้ โอเคเลยนะครับ มุมนี้ไม่ได้มานานมาก จำได้ก็ตั้งแต่หนาวที่แล้วนะ ดู โอ้โห บรรยากาศยังคง สวยงามเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง บรรยากาศข้างล่าง ก็ไม่มีทะเลหมอก โอ้โห นะ น่ามาแคมปิ้งอยู่นะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศ สุดยอด มันไม่ได้มานานแล้วเนาะ บรรยากาศดีมากๆเลยท่านผู้ชม เป็นบรรยากาศที่คิดถึง อีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับจุดชมวิวนะเมื่อก่อนนะครับอยากจะบอกว่าจุดนี้ มันเป็นจุดชมวิวที่ทุกคน จะต้องมา ที่นี่แล้วก็ต้องมาแย่งกันอยู่แถวหน้าสุดนะท่านผู้ชมเนี่ย มุมโขดหินพวกนี้จะเป็นมุมโปรดของใครหลายๆคนเลยท่านผู้ชม มาแล้วต้องแบบ ฉันต้องอยู่แถวหน้าสุดอะเพื่อจะมาเก็บแสงเช้านะฮะวันไหนมีทะเลหมอกแบบเต็มพื้นที่ด้านหน้าของเราเนี่ย มันเป็นบรรยากาศอะไรที่แบบฟินสุดๆเลยท่านผู้ชมแต่ ก็อย่างว่าเนาะมาเที่ยวกันไม่ได้นะครับถ้ามาเที่ยวได้ก็ยังคงมามีคนมา ชมบรรยากาศยามเช้าจุดนี้แน่นอนแต่ว่า มันมาไม่ได้เนาะบวกกับ Angkhang ถ้ามาช่วงนี้ก็คือ มันยังไม่มีที่พักกันท่านผู้ชม เลยทำให้ จุดนี้กลายเป็นจุดที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงท่านผู้ชมเป็นจุดที่ ไม่ได้มาเลยอะอย่างนี้ดีกว่าเนาะ แต่ คนในพื้นที่ก็ จะรู้ว่าจุดไหนควรจะมาจุดไหนแล้วก็ บรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยว ตื่นแต่เช้าผมว่าวันนี้ผมตื่นเช้าสุดของ ช่วงที่ผ่านมาละ แต่ว่าช่วงก่อนหน้านั้นช่วงที่ยังไม่ได้ทำช่องนะฮะก็ ตื่นเช้านะตื่นมาเก็บบรรยากาศเป็นภาพนิ่งฮะ ส่วนมากภาพวิดีโอจะไม่ได้ถ่ายเลยถ้าย้อนกลับไปเมื่อ เกือบ2 ปีที่แล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ทั้งถ่ายคลิปแล้วก็ภาพนิ่งนะ บรรยากาศก็สวยไปอีกแบบท่านผู้ชม โอเคครับ บรรยากาศ ดีใช้ได้เลยนะครับ มาครับท่านผู้ชม ระหว่างที่ ชมบรรยากาศไปด้วยแล้วก็ กินกาแฟไปด้วยดีกว่าเนาะ <laughs> ผมก็ไม่ใช่คนชอบกินกาแฟนะแต่ก็พอได้ นี่ เอาบรรยากาศสักหน่อยดีกว่า ไหนๆก็มี อุปกรณ์แคมปิ้งแล้วแต่ว่ายังไม่เคยแคมปิ้งนะท่านผู้ชม เนี่ยบังลมหน่อย ก็สักนิดนึงแล้วกันเนาะ นี่ ได้บรรยากาศครับท่านผู้ชม โอเค
ข้างตัวเนาะ
โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนบรรยากาศกาแฟผมนี่มีแขก VIP มาเที่ยวอีกแล้ว
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมสวัสดีครับบรรยากา
มารบกวนครับผม
ศดีมากๆเลยเนาะทุกคน
ครับบรรยากาศ เย็นครับ เย็นสบาย
เย็น
หนาวด้วยซ้ำครับท่านผู้ชม
<laughs> หนาวด้วยซ้ำเมื่อคืน
<laughs> ครับ
เป็นไดพ่อง
เมื่อคืนนะครับ นอนสั่นทั้งคืนครับ
<laughs>
โอ้อากาศดีค่ะ
<laughs> อากาศดี
หมอกนี่ลงแบบเหมือนฝนตกเลยอะโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะ
ครับ
น้ำค้างอย่างแห้ง
ได้บรรยากาศค่ะ
น้ำค้างนี่แบบโหแรงจริงครับ
นะช่วงนี้ได้ข่าวว่าบนดอยตอนนี้กำลังจะเริ่มเปิด ให้มาแอลละ
โอ้ดีค่ะดี
ครับ
ดีเลยครับ
รออยู่รออยู่
รออยู่ครับ
<laughs> เพิ่นบอกว่า
ถึงไม่รอแต่เราก็มา <laughs> เพราะเราอยู่ใกล้ๆพื้นที่อ่ะมันเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกันครับ
<laughs>
ไปมาหาสู่กันได้
ครับ แม่นแม่นแม่น
ประมาณนั้น
มันพอที่จะมาเที่ยวหากันได้จังหวัดเดียวกันเนี่ย ตอนนี้คือไปมาหาสู่กันได้ละเป็นเฉพาะบางพื้นที่ที่แบบ
มา ครับ
ยังคงแบบต้องเว้นระยะห่างกันอยู่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เอาไปไปไกลๆไป
แต่ <laughs> แต่ว่า ว่าจะอู้อย่างไรลืมไปแล้ว
<laughs> ได้บรรยากาศเนาะลุงพลเนาะ
ได้บรรยากาศครับผม
แต่ตรงนี้คือจุดลับเนาะจุดลับจุดหมายลับเลย
จุดลับ หมายลับ ครับ
หมายรับ อันนี้เป็นทริปที่สองที่ผมพามากินกาแฟ
แขกพิเศษนะ
แขกพิเศษ
แขกพิเศษ
แม่น แขกชุดแรกเมื่อปีที่แล้ว <laughs> ได้บรรยากาศมุมนี้แบบ
แขกผู้มีเกลือ <laughs> ครับ
มุมแบบเป็นของเราเลยครับ private เนี่ย
private
ดู
แบบ VIP สุดๆครับท่านผู้ชมไม่มีใครมาสักคนครับ
บรรยากาศ
มีแต่เราสี่ห้าคน
มีแต่เรา มีแต่เราเท่านั้นเนี่ย
ครับ มีแต่เราเท่านั้น
สวยค่ะสวยแบบ
เสียงดังดัง
สุดยอดเลยตรงเนี้ย
แนะนำว่าถ้าอยากจะมาแอลหรือว่าอยากจะมาเที่ยวเนาะ
ครับ
ค่ะ
ติดต่อพี่
ติดต่อผมดีกว่า
<laughs>
ติดต่อมาได้ติดต่อมาได้พาเข้ามาได้ครับพาเข้ามาเดินพาเข้ามาชมบรรยากาศ
หรือว่าติดต่อที่ลุงพูน channel ก็ได้นะครับ
ได้
ค่าดำเนินการ350 บาท หรือว่าถ้ามากับน้ำชาขวดหนึ่ง <laughs> มาเล่นมาได้ครับผม
หรือว่าจะ ไปนอนบ้านลุงพูนก่อนแล้วค่อยขึ้นดอยเงี้ยก็ได้
ครับได้ครับ
บรรยากาศดีนะบ้านลุงพูนเพราะว่าเป็นระหว่างทางมาเนาะ
ครับ
ขึ้น Angkhang ห่างจากที่ Angkhang ประมาณ
50 กิโลค่ะ
50 กิโลครับ
ประมาณนั้น
เดี๋ยวรอของพี่คำใสเสร็จ เดี๋ยวผม
ของผมแล้วครับอนาคตเร็วๆนี้มีแน่นอนแต่ว่าตอนนี้รอให้ทุกอย่างมันลงตัวอีกนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวจะให้ลุงพูนมาเป็นแขก VIP ประเดิม
โอ
อ๋อ
้
รับรองว่า
ขอบคุณเจ้านักขอบคุณเจ้าหลายครับ ขอบคุณมาได้ผม
<laughs> รับรองว่ามันจะเป็นวิวหมู่บ้านแต่สามารถเห็นวิวภูเขาที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งถ้าวันไหนที่มันมีแบบหมอกลงเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้มันจะฟินมากเลยครับ
แค่นี้ก็
มาอยากมาอยู่ค่ะ
ฟินแล้วนะครับ
สวย
บรรยากาศนี่ดีครับ
สวย
ยอมรับว่าสวยนะคะ ข้างหลังเนี่ย
เริ่มมีหมอก
ยิ่งสายๆไปยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นนะ
ใช่ หมอกยิ่งลอย
คือแต่ละเวลาแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันสัก
สักครั้งที่มา
ครั้งที่มาใช่ครับ
แม่น สุดยอดบรรยากาศ
<coughs> ขนมติดคอแล้วกาแฟกับมดนะครับท่านผู้ชม
<laughs> โอเคคลิปมันจะยาวไปเนาะก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันขอบคุณมากๆที่มาสร้างสีสันให้กับ
ครับผม ครับ ครับผม
ขอบคุณ
ช่องนะครับ
ขอบคุณครับ
มากๆเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ปามาแอวครับผม
ยินดีมากๆเลยครับ
ครับ
แล้วก็มาเจอกันตอนเปิดคลิปมามีผมคนเดียวนะ <laughs> แล้วก็มาเจอกันจนได้ครับ
ครับ <laughs> ครับ
โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกาแฟก็นี่ครับท่านผู้ชม
กาแฟ
ได้บรรยากาศ
เอากาแฟก๊อกก็ได้
<laughs> กาแฟวันนี้กับกาแฟซองครับยังไม่ใช่ดิบแต่
ครับ ครับ
รออีกสักนิด <laughs>
รออีกสักนิดดิบแน่นอน
แค่นี้ก็ได้บรรยากาศขนาดละเนาะเมินๆผมจะได้อู้เมืองในคลิปสักเตือนนะปกติจะเป็นคลิปแบบพูดไทย
<laughs> ภาษากลาง
ภาษากลางหมดเลย
แต่ภาษากลางของพี่เขาเป๊ะมากครับ แต่ของผมนี่เป๊ะมากครับ
<laughs> มันก็มีบ้างที่แบบรัวๆแบบ
มันจะพันเลิศนะ
ผาเลิศหน่อยแม่นครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้ก็เอาบรรยากาศประมาณนี้ละกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลุงพลจะมาแอลหาผมกันป่ะ
ไปแล้วเนาะ ครับ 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 มาทุกคลิปเลยครับ
สงสัยต้องมาทุกอาทิตย์แล้ว
<laughs>
ครับ
ยินดีครับยินดี
เพราะว่ามันใกล้ๆครับ แค่50 โลครับ ขับรถชั่วโมงเดียวถึง
ขับรถชั่วโมงเดียวก็ถึง
ค่ะ
ถ้าเป็นมอไซค์บิ๊กไบค์นี่
บะไกล
แป๊บเดียวถึง ครึ่งชั่วโมง
ม่วน
ครับ ครึ่งชั่วโมงนี่ก้นหอย
<laughs> มีไหนละหาย <laughs> รอตั้งแต่บ่ายโมงเดี๋ยวนี้4
ที่ไหนนะ มาตั้งแต่
โมงยังปะกัน <laughs>
<laughs>
โอเคครับเมาส์มอยไปละ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชม
<laughs> โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีคร
เดี๋ยวจะโม้เมินครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ อินเสิร์ต บรรยากาศอีกสักนิดละกันนะครับ
ไหนปิดหรือยังปิด